สวัสดีครับ ล้อชุดนี้ก็เป็นของ ฟอซ่า ส่งมาจากจังหวัดอุดรครับ อยากได้เป็นสีชมพูบานเย็น ตอนแรกก็คือพี่เขาลังเลจะทำเป็นคล้ายๆม่วงอ่อนมาครับ แต่เอาไปเอามาก็คือ เปลี่ยนใจก็ทำเป็นบานเย็นก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ผมอาจจะพูดซ้ำๆเดิมๆเนาะก็คือ ทุกครั้งของการทำสี powdercoat ครับ เราต้องไปลอกสีเก่าออก ไม่ว่าคุณจะทำมา สี่ครั้ง ห้าครั้ง หรือว่าสีเป็นสิบชั้นก็ตามครับ งาน powdercoat ถ้าอยากให้ดีอยากให้จบก็คือ ต้องเคลียร์ผิวลอกสีออกทุกอย่าง แล้วค่อยมาลงพวกสีต่างๆครับ สามารถขัดกระดาษทรายได้ไหม มันก็ทำได้ครับในการลักไก่เนาะ แต่มันก็ไม่ได้มีความคงทนหรือว่าความสมบูรณ์ของงานครับ นั่นแหละ ก็คือเราไปลอกสียิงทรายใช้น้ำยาเคลือบรูติดเทปหน้าสัมผัสต่างๆ อบไล่ชื้น พ่น layer แรกที่เราอยากได้ครับ ตามนี้ตัวล้อฟอซ่าเคยพูดไปแล้วว่า ให้เช็คตรงซอกก่อนครับพ่นตรงซอกก่อนแล้วค่อยมาไล่ตรงเก็บขอบมันจะพ่นง่ายแค่นั้นเองครับ สำหรับเฉดแรกผมจะอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ ต่อมามันจะเป็นพื้นโคมใช่ไหมแล้วก็มาลงเป็น clear candy ปกติเลยครับ ถ้าสังเกตดูในคลิปก็คือนั่นน่ะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นผมไล่ซอกก่อนแล้วค่อยมาเก็บด้านขอบครับ เพราะว่าสีฝุ่น ตรงซอกหรือก้านที่มันมีเหลี่ยมสันครับ หรือว่ามีความลึกอะ บางทีอะเราใช้ลมแรงไปมันก็จะสีมันก็จะกระเด็นออกครับ ก็เลยอยากให้คุมอุณหภูมิแล้วก็พ่นตามซอกก่อนครับ แต่ตรงไหนที่มันเป็นขอบเรียบ หรือว่าไม่ได้มีพวกก้านอะไรอย่างเช่นขอบล้ออย่างเงี้ย ทำไมสีมันถึงติดง่าย เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นเรียบครับ มันไม่ได้มีซอกไม่ได้มีอะไรก็คือ ละอองสีมันสามารถจับไปไปเกาะชิ้นงานได้ง่ายแค่นั้นเอง ก็เลยให้พ่น ซอกที่มันลึกก่อน เฉดนี้ผมจะอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ ฟอซ่าถ้าเป็นบานเย็นผมน่าจะเคยพ่นคู่แรงครับ ก็มันจะต่างจากถ้าเป็นแคนดี้ชมพูปกติ มันจะเป็น ออก ชมพูอมแดงนะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะได้แบบทึบๆมืดๆหน่อย แต่ก็สวยดีครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสอง powdercoat อยากทำอะไรก็ทำมาถามได้ครับ ผมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ